ไม่มีก้าง
ปลานี่ชอบกินนี่มากเนื้อปลาทับทิมอ่ะ
อันนี้ก็ไม่มีก้าง อย่าบอกนะไม่เคยกินอ่ะ
ปลากระพงทำปลา
เนี่ยปลากระพงต้มน้ำเย็นน้ำเนี่ยน้ำ อะไรเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ย
พี่พี่เล่นได้จบดิพี่
ต้มน้ำเย็น
น้ำธรรมดาเนี่ย
ชอบกิน เนื้อปลากระป๋อง
เนื้อปลากระป๋อง
เม้ง
ปลากระป๋องปลากระป๋อง
เม้ง กระเป๋าเจ้าอยู่ไหนอ่ะ
โล
โลสอง
เอาช้อนมาอีกใบหนึ่ง
ซาว
เอาเข้ามา
มันเหนียวด้วยว่ะ
เฮ้ย
ยังไม่สูงเลยโอ้
ตัวใหญ่ โอ้
โอ้
ย
น้ำกินแล้วก็รู้
เฮ้ย
ว่าไปเลย
เฮ้ย
น้ำกินแล้ว
ไม่
เฮ้ย
ก็รู้
ก็
ปะโถเอ้ย
เหมือนหมูหันไงถ้ากรอบก็กินไง มันจะสุกไปเรื่อยไง
สดสดสดกระหน่ำมันก่อน ตายแล้วตายมันเหนียวเหนียวจี้ผมเข้าลูกเดี๋ยวปลาแตกหน่อยเดี๋ยวมันก็เละว่ะ
มัน
อันนี้ปลาตัวใหญ่ว่ะ อร่อยไหม อร่อยเนาะ
สุดจัด
อืมอร่อยเพราะอะไรไม่รู้ว่ะ
จัดปลาปอ
แต่อร่อยจริง
เพราะคนทำใส่ใจ
ใส่ใจอย่างเดียวไม่ได้นะต้องใส่ชูรสด้วย
เออ
อืมใช่ใช่
ใส่ชูรสไม่พอไม่ปลอดภัยต้องใส่ถุงยาง อะไรครับเนี่ย
เอาละ
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
กินกิน
นี่
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้ยแจ๋ว
ธรรมดาที่ไหน
แย้ม แย้มแย้แย้มลงมา
แจ่ม
ขาดอะไร
ปลาเขาจาง
ขัดข้าว
นี่
ขัดข้าว
ปลาเขาจาง
นี่พอดีเลยข้าวเหนียว
เอ้ ยข้าวก็มา
ไม่ก็มากินในป่าเลยไงวันนี้
นี่สุยะเออด้านนี้สุยะ
ใช่
เฮ้ยมันสุดช้าจังนะ
นี่ครับทีมงานของเรา
พี่ไก่
ทำไมปลาตัวใหญ่ก็เลยสุดช้า
ลิงดี
น้ำจะหมดกล่องเด้อผมอ่ะ
ช้อนนี้หายากจริงนะหาซื้อเกาหลียากจริง
มะเขือส้มใส่อะ
ใส่แล้ว
ใส่ให้หมดเลยนะ
โอ้ยใส่เยอะมันเจล้ำวะ
พี่มาม่าเอามาไม่เลย
ใส่เยอะมันเจล้ำ
맛있어요?
ไม่ซื้อ
นี่
어.
ปลากระป๋องเอามาคิดดูอะปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
กันตายกันตาย
แม่เอามาทุกอย่าง
รออยู่ครับ
รอรอ
เมนูเชฟเมนูนี้เสนอเมนูนี่เรียกว่าอะไรครับ
ต้มยำปลากระพง
<laughs> ตัวยาวปลากระป๋อง
ต้มยำปลากระพงครับผม
ต้มยำปลากระพงลอยน้ำครับ เออลอยเหนือน้ำด้วยนะไม่จมน้ำนะเออ
เออ เออลอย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 ก็ลอยวะ
แก๊สอันนี้อ่ะมันเบาลมลมมันนี่ไง
เออ
พี่ทอมไม่ไลฟ์สดเหรอพี่ไม่ถ่ายวิดีโอ
เบาไง
ถ่ายถ่ายไว้
ถ่ายเก็บไว้
ถ่ายเก็บไว้
โอ้โหไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้
เก็บไว้ดูเก็บไว้ดู
กินกินให้คนเกาหลีเขาดูเนี่ย
อืม
เออ
อ๋อมาชี้
อื มเป็นไงครับ สุดยอด
อร่อยมากครับ
เหมาะขนาดอีกอ่ะ
อื
เฮ้ยเหมือนในคลิปนั่นน่ะ
ม
คนไอ้น่ะ
คนเหนือนั่นแหละคนเชียงรายเนี่ย
อืม
ไปได้ป่ะ
สองพ่อลูกอ่ะ
อีกอะเหมาะขนาด
อีกาอะไรไม่รู้มันอ่ะพูดอะไรอีกาอะไรไม่รู้ อีกามกคณะนี่กะ
อีกา
อีกาอีกา
อีกาหมอขนาด
อืมนะ
อันนี้เขา
จะพากันกลับกี่โมง
เร็ว
<laughs> ก็
เนี่ย
แล้วเขาจะมาจอง
อ๋อตกที่อื่นเนี่ย
บอกแกเลยจะอยู่ที่นี่นี่น่ะ ถ้าอยากให้กล่าวซื้อเบียร์มาหนึ่งลัง
นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
อยู่ถึงเย็นเลยเหรอ
พวกแก๊สเหรอ ลมมีลมไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่กลับถึงสี่โมงปุ๊บเรียกตำรวจมา
เอ้ยลม
อ๋อตรงนี้
รอจอยหน่อยเนี่ย
เฮ้ยอร่อยว่ะกินไปกินมาวะ
หิวข้าว
ลอง
หิวข้าว
ลองลองลองกินดูดิ
ลองดูลองดู
ลองนะลองลองลองแต่อย่ากินจริงนะลองเย็นนะ
ลองเฉย
ลองเฉยๆเหรอ
อย่าไปร้องเอาเต็มคำไปเลย
ๆนี่เป็นไง
อืม
พูดจาน่ารัก
เห็นแล้วหิวเลย
พูดจาน่ารักนะครับเนี่ย
<laughs>
เป็นอะไรครับ
เป็นไงครับ
อีกามอขนาด
แปลงมือตัวกัน นี่อยู่บ้านนี่เก็บไปเลยเนี่ย
อือหือ
คือของบ้านไปแปลงขาเทียม
นอนแน่นะกินได้หรอ
อืม พี่
จริงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยส่งให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาไปทำขาเทียม
ใช่ เออเมื่อก่อนพี่ก็กินแบรนด์นี่แหละ พี่สงสารไหมส่งคนขาเทียมอะซื้อแบรนด์มา รถสิบล้อหนึ่งเลย
เหรอ
เออกินมันเดียว
อ๋อเหรอ
เออ
เหรอ
ผมผมมีเครื่องเครื่องบินลำลำหนึ่งเลยพี่
เออเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เหนือเหนือกว่านั้นอีก
เอ้ยเหนียววะ
ไม่เครื่องบินนั้นผมเป็นคนผลิตไง
ผมมือเสียมืออยากกลับ
อ๋อโอ
ขายเขา
บ้านแล้วเหรอ
้สุดยอด <laughs>
กินไม่ได้ยิง
เออถ้างั้นก็พี่ก็ทำสนามบินน่ะ
หมด
ฮะ พี่ทำสนามบินอ่ะ
อืม
ก็ที่ที่ที่พี่ทำมันเป็นของ
กลัว
ข้างในมันไม่ถึงอ่ะ
ผมที่ผมขายพี่ไงเออไม่ได้ขายเลยผม
เออ
เพราะปลาตัวใหญ่ปะ
ให้พี่ไง
เออเออก็
ไม่พื้น
สุดยอดจริงๆเลย
ไม่พื้นที่นะที่ปล่อยทิ้งไว้ไง
เออ
นะ
อืมที่เขาที่ที่เขาเป็นเขาลากทิ้งไว้อันนั้นแหละ
ปล่อยทิ้งไม่ไม่ได้ทำอะไรแล้วใช่ไหม
แล้วทิ้งหน่อย
อืม
ไม่นี่มีมีโฉนดไง
อืม
ไม่อันนั้นทิ้งไว้ไงฉนก็ฉีดทิ้งไง
ไม่เขามีถูกกฎหมายไงมีถูกกฎหมายไง
ก็ถูกกฎหมายไงฉีดทิ้งไงไม่เอาไงฉีดทิ้งก็ทิ้ง
อ๋อ ไม่น่าเอาเลย
ใครใครใครอยากเอาก็เอาไปไงติดไปประกาศไว้ไง
อ๋อ สงสัยคนละที่
<laughs> โอ้ใส่หัว อะไรวะ
หวยแล้วคน What?
เหมือนเหมือนจะเล็งว่าจะสุกสุกหรือยังวะสุกหรือยังวะ
เต็มหน่อย
โอ้แซ่ว่ะ
เต็มหน่อย
มึงอยู่ไหน
สุกแล้วเนื้อแตกหมดแล้วน่ะ
นี่ไง
กินได้แล้วจิ้มแตกแล้ว
นี่บ
อืม
นี่ยายเคูมาฟังเลยนี่
ช อืมตัวแบบมันคือเลย
อืม
ดูแม่งขึ้นเลย
สวย
ไอ้บุญเนี่ย
ดูเด้อ
กูว่าอยู่บ่อข้างบนนี่แหละ
เอ้ย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
แกไม่มีอันนี้แล้วสกูตเตอร์แล้วมาไม่ได้
มึงอยู่ไหนอ่ะ
วุฒไหนวุฒอ้วนหรือวุฒผอม ผอมวุฒผอม
เอาเยอะมึงยังไม่ไปเหรอ
เฮ้ยมึงไม่ไปหรอก
เชี่ยมาหัว
มึงไปไม่เป็น
กินเลยกินเหมือนเกาหลีอ่ะกินแบบร้อนๆแบบนี้
โอ้ไม่ได้เดี๋ยว
ลวกลิ้น
พองเหรอ
จับ
เอามาไม่
ไม่มีรสชาตินะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเรียไม่ได้
ปากกินใหญ่แล้ว
มึงเดินมาดิ
อ้อมอ้อมล้อเขามาเนี่ยข้ามเขามาเนี่ย
นี่ไงรองเท้ามึง นี่กระตังอเมริกานะมึงอ่ะรู้จักไหม
สกูตเตอร์แต่สกูตเตอร์สกูตเตอร์อยู่นู่น
สกูตเตอร์ก็อยู่นี่หมดอ่ะนี่นี่
มันจะโซ่
บอกข้างบนนี่ไง
นี่ไงช้อน
อ่าที่ได้ควงข้างบนนี่ไง
ใช้ตัวเดียวกันให้ผัวเมียกันพี่
อ่า
เขาเป็นผัวเมียกันแล้วเขารู้
อ่าที่อยู่หน้าเนี่ย
ออกประกาศไปเลย
เก็บไว้เป็นความลับ
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
มากินนี่ข้าวเหนียวก็มีปลา
อร่อยไหมครับยังไม่ได้กินเลย
เออยังยังยัง
กระป๋อง
ยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรีบพอเลยมึงอ่ะ
เลยเลยอีกอ่ะ
ฮะ
เอออย่างนั้นแหละ
อือหือ
อืม
ใส่อีหลี
สุดจัดมากสัก
ใส่ลีเลย
ช้อนสิเชน
อีกอะหมอขนาด
ไอ้ยาไอ้ยา อืมเด็ดจริงๆนะปลาสดๆเนี่ย
เอานะ
เพิ่งไตเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ฮะ อะไร
อืมพองเลยทีเดียว
ไม่ไม่มี
โอ้สุดยอดเลยครับ เมนูนี้
ไอ้ซี่มึงมีแฟนหรือเปล่าวะ
สุกแล้วนะ
ฮะ
ร้านอาหารอายเลยครับ
แป๊บ มี
มีอ่ะไปเอาที่ห้องมัน
เออ
ที่ห้องอ่ะมี
เลยอ่ะ
แฟบนี่ถุงใหญ่นี่
ไอ้แบงค์อยู่อยู่
หมดเลย
เออแค่นี้แหละ
เหรอพี่
อืม
โอเคเหี้ยคิดว่ามึงไปแล้ว
พี่ฝาก พี่ฝาก
ไอไอ
สุกแล้วนะ
เอาไว้เอาไว้นั่นไม่ได้
จอน
จอนซื้ออยู่
เอาไว้นั่นไม่ได้
ไอซื้อมาไงจอนเป็นคนออกไปไง
สุกแล้วนะ
สุกแล้ว
แล้วก็ไม่เอากลับมา
ซื้อมาถุงนะซื้อมาสองไว้สองถุงเลยนั่นน่ะที่ห้องอ่ะ ซื้อมาไว้สองถุงเลยที่ห้องเต็มเลย
เนี่ยซื้อ
แฟบอ่ะ
对了，哎我，
ไม่ไปแล้ว
ทั้งแฟบทั้งน้ำยาแบบผ้านุ่ม
啊，不带外了，
น้ำยาผ้านุ่ม
你你做么嘛？
หกขวดอ่ะ
你几？
อืม
ดาวนี่อ่ะ
อืม
อันนี้ก็หอมอยู่นะที่ใช้อยู่ขวดใหญ่ดาวนี่เหมือนกัน เป็นกระติกเลย
มีมีสีฟ้า
ครับ แล้วก็ไปแทงนกกัน
มีสีฟ้าสีชมพูสีม่วง
พรุ่งนี้เราตกปลานี่นี่ ไอ้อ้วน
รอตกปลาก็ถามว่าจะกลับตอนไหน <laughs> ก็ไม่ตกแล้วก็
โอ้
ในในโสด
แม่งดู
ตกด้วย
อ่ะเออ
ดู
กันก็ได้ไม่เป็นไร
กินปลาอะไรสดอ่ะ
ดูเบ็ดเขาดิเฮียแม่งตกปลาเฮียโคตรยาวเบ็ดเขาอะ
โอ้เบ็ดเบ็ดอะไรวะนะโอ้ชิงหลิว
เบ็ดชิวหลิว
อืมชิงหลิว
ช้อนช้อนเอา
ของของผมเบ็ดว่าเซาหลิงมาเซาหลิงด้วย
อ๋ออ่ะโอ้เหนือมาอีกแล้วเหนืออีกแล้วอ่ะ
ลุย
ลุยเอาโอ้ว่ากิน
ข้าวเหนียว
เอากินเลยกลัวยอมแพ้คนหนึ่งแล้วเยอะเตะเยอะเกิน
ท้องป่องแล้ว
อีกอะ
โอ้ว่าท้องป่องแล้ว
อืมมันจะมีปลาตัวใหญ่กินบ้างวะ
ต้องได้ต้องได้ครับ
เน้นๆเลย
รอบเย็นครับ รอบเย็นอีกรอบหนึ่ง
แล้วคือให้กิน
มันกัดอยู่นะ แต่ว่ามันมันมันเล็ก
อีกอะหมอขนาด
กว่า กว่าเหยื่อหรือเปล่าไม่รู้ กัดอยู่สามที
เข้ากล้องให้เข้ากล้องมาด้วย
อะไรเนี่ย
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หนูไปไหน
กู
ไม่
เดี๋ยวจะมีผู้
กินปลามา
เอาเอากินไหมชินกินเอาแก่เลยเนี่ย
ของชูเราค่อยไปกินที่โต๊ะสนุก
อะไรนะ
เหี้ย
ครับเราจะไปแทงสนุกกันต่อครับผม
อือหือ
มีครัวป่าอาทิตย์หน้าก็จัดต่อครับ
อืมอาทิตย์หน้าที่ไหนดี
อาทิตย์หน้าไปที่ไหนดี เดี๋ยววางแผนกันต่อ
อาทิตย์หน้าจะแสนสี่ครับต่อตัว
จัดไปเลย
ได้ปลาแล้วที่ไหนก็ได้ถ้าไม่ได้ปลาที่ไหนก็ไม่ได้
เหี้ยแสนสองพอ
ที่เท่าไหร่วะ
ครับผม
ไม่รู้ ไม่รู้ว่ากูไม่ได้นับเดือนมันไอ้เหี้ยมือถือมึงก็มีมึงก็มาถามกูไอ้สัตว์
สวัสดีครับ